ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็ นำพระมาให้ชมนะครับพระเครื่องชุดนี้เนี่ยเป็นของพี่ร้านซ่อมมอไซค์นะครับพอดีผมเอามอไซค์มาซ่อมเนาะ แล้วก็ขออนุญาตขอดูพระเครื่องเลย ผมก็เพิ่งจะแกะนะครับยังไม่ได้ดูเหมือนกันพี่แต่ผมจะได้ถ่ายแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พี่ก็บอกว่าส่วนมากเป็นพระใหม่นะอะไรเงี้ยผมก็บอกได้พี่เอามาถ่ายขออนุญาตถ่ายหน่อย เดี๋ยวดูนะเผื่อจะมีนะครับเผื่อจะมีแบบเจ๋งๆเนาะผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับ เจอแล้วสมเด็จองค์ อุ้ยอันนี้ดูเก่านะครับเนี่ย อันนี้เป็นพระวัดสัมปะซิวนะครับวัดสัมปะซิวพระ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ค่อนข้างเอกลักษณ์เลยนะครับแบบนี้ นี่เป็นพระถ้ำเสือเนาะ
ได้มาอยู่นี่
อ๋อเนี่ยมีมาเพิ่มโหมีหลวงพ่อดีด้วย
อืม
นี่ใบโพเล็กหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับเนื้อสำริด แบบนี้ตอนแพงๆนี่เป็นพันนะครับแบบนี้หลวงพ่อดี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี30นะครับใบโพเล็กเนี่ยหายากนะครับ นี่เป็นสิงห์ ของหลวงพ่อพูนและไผ่ล้อมนะครับแบบนี้เล่นกันหลักร้อยนะครับแบบนี้ อุ้ยแบบนี้โอเคเลยเนาะเดิมๆเลยนะฮะ แล้วก็ นี่น่าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับน่าจะเป็นหลวงปู่ทวด องค์นี้เป็น
อันนี้เป็นลูกประจวน
วัดแค องค์นี้เป็นหลวงตาจวนนะครับ ปี23ผมว่านี่เป็นเนื้อเงินนะ ผมก็ยังไม่ได้ส่องนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินน่าจะเนื้อเงินนะเพราะมันตกยางปีอะ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินหายากนะครับแบบเนี้ยพี่ๆเพื่อน อุ้ยอันนี้ถือว่าเจ๋งนะผมว่าเจ๋งนะครับอันนี้ดี
มีสององค์
อันนี้ดีครับเป็นเนื้อพิเศษอะ โอ้ว่าจะไม่ดีเนาะแต่ก็เจอแล้วแหละของดีอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ ผมก็ไม่ได้เอากล้องมาเหมือนกันเนาะอันนี้เป็น ลูกอมนะครับ ส่วนมากจะเป็นพระกล่องเนาะพี่เขาไปทำบุญได้มาอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ดู โดยทั่วเลยเนาะ อันนี้น่าจะอู่ทองหรือเปล่า สวยดีนะครับสวยดี ให้ดูคร่าวๆเลยอันนี้วัดป่าเลไลนะครับ ขออนุญาตเนาะ อันนี้ถ้าเป็นบอกนิยมนี่เป็นหลายหมื่นหลายแสนเลยนะครับ ไอ้นี่ต้องชิมเข้ากลาง เหรียญพ่อแก่วัดสัมปซิว บูชาครู คุยนี่ดีนะครับ วัดสัมปซิวเนี่ยมีหลวงปู่จันทร์นะครับหลวงปู่จันทร์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับเป็นพระเกจิเก่งเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาสุพรรณบุรีนะครับผมแนะนำอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อนุ่มมานั่งในลงยานะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
หลวงพ่อนุ่มมานั่งใน
พี่ยังไม่รู้เลย
อันนี้เป็นเหรียญคุดเหลี่ยม คุดเหลี่ยมนะครับไม่ค่อยเจอเนาะ นี่หลวงพ่ออะไรเอ่ย วัดสามัคคี หมดแล้วนะครับมีประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาสนะครับได้พี่เขาเมตตาเนาะเอาพาให้ชมเนาะปกติเขาไม่ค่อยให้ชมกัน คุยไปคุยมาพี่เขาเอามาถ่ายได้ถ่ายได้นะครับโอเคหากพี่ๆเพื่อนท่านไหนเนี่ยเข้ามาชมแล้วยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ หากใครเข้ามาดูใหม่แล้วรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจกันมากดถูกใจนิดนึงก็ยังดีนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเนาะไว้มีโอกาสผมไปถ่ายพระที่ไหนเนี่ยผมก็จะพยายามมาถ่ายคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะครับถือว่าเราเป็นคนที่มีความชอบเหมือนกันเนาะชอบพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็มีพระ เครื่องมาให้ดูเท่านี้นะครับหากมีคลิปใหม่เดี๋ยวผมก็จะพยายามลงไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ